สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Mr. Fight Channel S ศิลามาร์เก็ตขวามือชื่ออะไรครับ แก๊ปมาไหนครับ ปากน้ำเอาขอเสียงปากน้ำหน่อย
เออ
ซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ หนึ่งมาไหนเอ่ย บางประกอบ วันนี้ชกกันในกติกามวยสากล1 ยก 3 นาทีนะกติกาก็อย่าโจมตีจุดสำคัญจุดอ่อนต่างโจมตีเฉพาะหน้ากับตัวนะเข้าใจง่ายพันยางไปยัง พันยางมีไหมพันยาง ไม่มีไม่มีทั้งคู่เลยไม่เป็นไรใช้ใจพอนะเข้ามุมใส่นม ใส่นมกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้ต้องต่อยดิ
คู่ไหนอ่ะอีกนานไหม
อีก3-4 คู่ไปเตรียมตัวก่อน
อีกสักสองคู่ค่อยเอาก็ได้
เวลา
ไม่ไปหาคนอื่นเลยเพื่อนยังไม่พัก พักแล้วพักแล้ว
พร้อม พร้อมพร้อม
พร้อม
โอ้โห
เอาเสียงเชียร์เลยแล้ว
โอ้ย
ใส่แล้วอ่ะ
เป็นแฟนคู่นี้ใส่กันเลย โอ้ยไป ขอโทษก็ส่วนขอโทษ ต่อยก็ส่วนต่อยโอ้ยไม่หันหลังนะ
เฮ้ย
โอ้ย ไม่หันหลังนะพี่โอ้ยโอ้ย โอ้โหยังชกชกโอ้ยโอ้ย ขาแข็งนิดหน่อย
ครับ
มาแล้วโอ้โห โอ้โห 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 มามามา โอ้โห แลกกันไป
เดี๋ยวนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวนี้ผ่านแล้ว
เอาเลย ไหลหลุดหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห หายใจไม่ทัน แล้วก็คุยกันครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห แลกกันแล้วโอ้โห โอ้โห
ใส่กันทุกวันนะครับ ไม่มีแผ่ว
โอ้โห หลบแบบนี้ด้วย โอ้ยอย่าออกกล้องเลยอย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง อย่าออกกล้องโอ้ย อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้อง
ระวังให้ทอยอย่าหันหลัง
ไม่หันหลังนะครับ เดี๋ยวนะ
สู้ๆเสียงตบมือหน่อยแล้ว
โอ้ดูแล้ว โอ้โห
มันหลุดง่ายก็เข้าง่ายไง
หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้
ทีมนักเรียน4 คนจับไปหรือยังครับ
7 6 5 4 3 2 1 0
เสียงตบมือหน่อยครับ
อะไรเนี่ย
ไอทีมนักเรียน4 คนครับอยู่เปล่า ไม่อยู่